สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการต่อ MacBook Air m1 นะครับ เข้ากับมอนิเตอร์แยกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MacBook Air m1 RAM แปด กิก นะครับ ตัวล่างสุดเลยนะครับ สี Space Gray นะ ก็จะมาต่อจอแยกครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนใช้จอ สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วมันเล็กไปนะ หรือว่าที่บ้านมีจอนะครับ เราก็สามารถต่อจอแยกได้นะครับ จอแยกตัวนี้จะเป็นจอของ Xiaomi นะเพื่อนๆ Xiaomi สอง เค นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะเพื่อนๆ มันก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับที่ใช้นะ ตอนแรกเนี่ยผมมีตัวนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือซื้อตาม Shopee กับ Lazada นะ ตอนแรกผมใช้ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะเพื่อนๆ ผมใช้ของที่ไม่ใช่ของ Apple นะ ก็คือมันถามว่ามันต่อได้ไหม มันก็ต่อได้นะเพื่อนๆ แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะมันจะร้อนมากนะครับ ร้อนมากแล้วจอมันก็จะดับไปเองนะก็ติดติดดับดับๆนะครับ แล้วก็ Hertz เนี่ยก็กระตุกด้วยนะ Hertz ก็ไม่โชว์ด้วยนะครับในเครื่องนะ มันจะได้ประมาณแค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับจนผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละนะครับ ก็ไปดูสายของ Type C นะครับ หรือว่าเป็น Donkey ส่วนใหญ่นะ มันก็จะได้แค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเป็นจอ สอง เค นะ ก็เลยมาจบที่ตัวนี้นะครับ ของ Apple เพื่อนๆ ก็คือแพงมากนะ ตอนแรกก็คือไม่คิดว่าจะต้องซื้อมานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะเพื่อนๆ ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือตัวนี้แพงมากนะเพื่อนๆ ก็คือจะใช้ตัวนี้กับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ MacBook Air ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมจะใช้สายตัวนี้ครับเพื่อนๆ Thunderbolt สอง นะครับ ของ Ugreen ต่อเข้ากับสาย DisplayPort ของจอนะ ตัวเนี้ยโอเคเลยนะครับ อันนี้ไม่แพงด้วยประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะ แต่พอมาเป็น Type C ต่อเข้ากับจอเนี่ย สายตัวเนี้ยจะเริ่มราคาเริ่มแพงละ Type C ต่อ DisplayPort เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสายตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ซื้อสาย Type C to DisplayPort มานะครับ มาใช้เพราะว่าตัวของผมมันมีแค่ สอง พอร์ตเพื่อนๆ ถ้าสมมุติผมเอา Type C นะครับ เสียบจอ หนึ่ง อันนะ แล้วก็เสียบสายชาร์จ หนึ่ง อันนะครับ ผมก็ไม่มีรูต่อเพิ่มนะครับ เผื่อผมจะใช้แฟลชไดรฟ์หรือว่าใช้อย่างอื่นควบคู่ด้วยมันก็จะไม่ได้แล้วนะ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อตัวนี้นะ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงให้มา สอง พอร์ตนะ เพราะว่าถ้าให้มา สาม พอร์ตปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ได้ขายเลยครับเพื่อนๆนะ ก็คือ Apple ก็คือ Apple นะนะ ก็คือไม่รู้ว่าขายเครื่องหรือขาย accessory นะครับ ก็คือใช้ตัวเนี้ยเอาเป็นว่าจบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งได้กี่เฮิร์ตนะเพื่อนๆ จอผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ในสเปคเขาเคลมว่านะครับวิ่งได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะเพื่อนๆ แต่เรามาใช้จริงนะ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่เขาไม่บอกว่า สอง เค ได้กี่เฮิร์ตซ์นะ ผมว่าจอ สอง เค ก็เป็นทางเลือกนะ เพราะว่าจอ สอง เค ไม่แพงนะเพื่อนๆ ราคาไม่ได้แพงเหมือนตัว โฟร์ เค นะครับ นี่ก็เสียบไปเลยนะเพื่อนๆ รูนี่มันหายากจริงๆนะ เพราะว่าตัวเก่าผมอะมันเป็นเอ่อ MacBook Air ตัวเก่านะเพื่อนๆ มันจะเป็นแม่เหล็กอะอ่ะพอผมเสียบไปแล้วตอนนี้นะครับ พอเสียบปุ๊บนะเพื่อนๆ เรามาดูด้วยกันเนี่ยมันก็จะมาที่จอนี้นะครับ นี่ก็ ผมปิดจอแล้วผมเปิดใหม่นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เนี่ย บาร์มันหายไปนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะมาโผล่จอนี้แต่มันก็ต้องแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มาละนะเพื่อนๆก็คือคมชัดมากนะไอสายของ Apple นะเพื่อนๆกับสายตัวเนี้ยนะครับสายตัวเนี้ยผมก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกันนะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้สายตัวเดียวกันนั่นแหละสีส้มๆเมื่อกี้ไอตัวเนี้ย ที่มันไม่ใช่ของ Apple อ่ะภาพมันจะแบบเหมือนมีสัญญาณรบกวนนะแล้วก็แบบมันไม่ได้ลื่นแบบนี้ด้วยนะครับเมาส์ผมมันไม่ได้ลื่นแบบนี้ด้วยนะ มันไม่ได้ลื่นแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิ่งได้กี่เฮิร์ตซ์เพื่อนๆนี่นะครับความละเอียดที่มันทำได้นะก็ความละเอียดที่ทำได้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยอันนี้ผมก็ปรับเป็น native ของจอนะครับเฮิร์ตซ์เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับก็ได้ตั้งแต่หกสิบเฮิร์ตซ์นะหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับซึ่งผมก็จะใช้หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะคำตอบก็คือวิ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ไหมก็คือไม่ถึงนะครับเพื่อนๆไม่ถึงนะ ได้แค่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับมันจะเท่ากับสาย Ugreen ที่ผมเคยใช้เลยนะครับเพื่อนๆสาย Ugreen Thunderbolt สองนะครับในตัวเก่านะก็จะได้แค่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเพียงพอแล้วแหละนะเพื่อนๆสำหรับใช้งานเอกสารเพราะว่า YouTube มันก็ได้แค่หกสิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมฮะก็อย่างเงี้ยถือว่าเนียนๆตาเลยนะเพื่อนๆลื่นๆเลยนะครับเวลาเราสมมติเข้าเว็บไซต์มานะเพื่อนๆ เข้าเว็บไซต์มาสมมติเพื่อนๆ YouTube ก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบบความลื่นไหลนะเพื่อนๆ เพราะว่าในมือถือผมอัดเป็น frame rate ผมไม่ได้ปรับเป็นร้อยด้วยนะเพื่อนๆมันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับก็แต่เอาเอาเป็นว่าลื่นนะได้ร้อยเฮิร์ตซ์อ่ะเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นจอประมาณร้อยเฮิร์ตซ์นะก็น่าจะเข้าใจนะครับเนี่ยลื่นมากนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้จบเลยนะเพื่อนๆที่กำลังหาสายอยู่นะครับตัวนี้ของ Apple นะจบเลยนะเพื่อนๆก็คือกัดฟันซื้อนิดนึงนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้พอร์ตของมันมานะพอร์ตของมันก็จะมีตัวนี้ครับ Type C นะชาร์จได้ด้วยนะครับแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ไม่ใช่ Type C ยู เอส บี ธรรมดานะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับประมาณเนี้ยสามพอร์ตเหลือเฟือนะครับแล้วก็การใช้งานนะเพื่อนๆไม่ร้อนด้วยนะไม่ร้อนด้วยนะครับถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะพับจอนะครับให้จอใหญ่มันติดนะเพื่อนก็พับไปเลยนะครับ พอพับเสร็จปุ๊บนะเพื่อนๆจอมันก็จะดับใช่ไหมสิ่งที่เราจะทำให้จอมันติดได้นะครับเพื่อนๆจะต้อง ชาร์จแบตนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องชาร์จแบต MacBook ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะพับจอนะเดี๋ยวผมจะชาร์จเพื่อนๆเห็นไหมว่าจอมันจะดับไปเลยนะครับก็คือตอนนี้ MacBook มันดับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตเผื่อบางคนแบบอยากพับเงี้ยพับแล้วก็แบบใช้ขาตั้งแบบเนี้ย เอาตั้งไว้ด้านหลังเอาคอมไว้ด้านหลังเครื่องนะครับแล้วก็พับไปเลยนะเพื่อนๆก็ต้องชาร์จแบตตลอดนะครับซึ่งจะชาร์จในสายนี้หรือว่าจะชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะชาร์จอีกรูนึงเลยนะเพราะผมไม่อยากให้สายมันร้อนนะเพื่อนๆ ชาร์จแบบเนี้ยนะ ลองแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอภาพขึ้นจอใหญ่แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ไอความเร็วตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่จอของเพื่อนๆเลยนะ จอที่เพื่อนๆใช้มันเป็นจอที่แบบเปิดเร็วนะ มันก็จะเร็วตามนะเพื่อนๆ ตอนนี้สัญญาณไม่มานะครับ แป๊บหนึ่งนะ ส่วนจอของผมมันประมาณเนี้ยมาแล้วครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆชาร์จแบตไปด้วยนะครับ เพื่อนๆก็พับจอได้เลยนะ แล้วจอใหญ่มันก็จะติด และอันนี้มันก็จะพับอยู่นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ MacBook เครื่องเก่าผมอะตัว Air นะ มันจะเสถียรกว่านี้นะ มันจะแบบพอพับปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะ หรือว่าอันนี้มันยังใหม่อยู่ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อจอนอกได้ สรุปแล้ว สอง เค วิ่งได้ ร้อย ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆ ไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ เพื่อนๆคนไหนที่มีสายนะครับที่มันเป็นปกติแล้วเฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะวิ่งใน DisplayPort ดีกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ ถ้าเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะวิ่งได้ไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นสาย DisplayPort นะ ก็คือสายเหมือนตรงเนี้ย DisplayPort ก็คืออันนี้ผมอันนี้เป็น พี ซี นะเพื่อนๆ สายแบบ DisplayPort มันจะเป็นสายเหมือนในการ์ดจอเพื่อนๆ สายที่เป็นแบบการ์ดจอแบบ High End นิดนึงอ่ะ มันจะเป็นจะเป็นอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือน เอช ดี เอ็ม ไอ นะ สายอย่างเงี้ยจะวิ่งจะวิ่งเฮิร์ตได้ดีกว่านะครับ อย่างอันเนี้ยวิ่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตเลยนะ พี ซี ของผมเนี่ยก็คือ แต่ถ้าเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ มันก็จะวิ่งไม่ถึงนะเพื่อนๆ เออ ผมรู้สึกว่า DisplayPort มันจะเป็นเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ